สวัสดีนะคะ สวัสดียามเย็นนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าเย็นนี้แอดเมย์ก็พามาชมบรรยากาศนะคะ ธรรมชาติยามเย็นกันนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าแอดเมย์ปั่นทวิภพออกมาจากหมู่บ้านแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ทำคลิปขามานะคะทำคลิปย้อนขากลับนะคะ เพื่อนๆจ๋าจะได้ไม่เสียเวลาเยอะมากนะคะ ในการรับชมคลิปของเพื่อนๆนะคะ อันนี้ท้องฟ้าสวยงามมากเลยนะคะ ก็ใกล้จะ6 โมงเย็นแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะดูนะคะ ท้องนาสดสวยนะคะ บรรยากาศก็สดชื่นนะคะ อีกแถบหนึ่งฟ้า สาดแสงเลยนะคะ แต่อีกฟากหนึ่งก็ยังเป็นสีเทาสีฟ้าอยู่นะคะ ดูนะคะ ใต้ขอบฟ้าเดียวกันนะคะ ท้องฟ้าคนละสี ท้องฟ้าคนละแนวเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูนะคะ ก็บรรยากาศ ไอ้นี่กันเลยนะคะ ก็จะจอดนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ด้านนี้นะคะ ทุ่งนา ก็เด็กเขาเล่นกันมานะคะ อันตรายนะเล่นกันแบบนี้เนาะ ถ้ารถล้มนะหรือไปเฉี่ยวไปชนไก่เข้าเดือดร้อน ผู้หญิงซ้อนมาด้วยนะคะ เด็กผู้หญิง ขับไปหยอกเล่นกันไปนะคะ น่าเป็นห่วง ก็รีบปั่นนะคะ ก็จะค่ำเร็วนะคะ ช่วงนี้เนาะบรรยากาศ ฟ้าก็ ปิดเร็ว ตะวันตกดินเร็วนะคะ ช่วงบรรยากาศเปลี่ยนแปลง ก็จะเป็น เริ่มเย็นๆแล้วนะคะ อากาศนะคะ นะคะ ท้องฟ้ายามเย็น สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ ลมโชยสดชื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ลมปะทะหน้านะคะ ลมปะทะหน้า เนินนิดนึง หลบเนินนะคะ อากาศกำลังดีเนาะ ขี่ ครอบครัวติดนะคะ น้องเปิดเพลงอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็ชะลอก่อนนะคะ รอให้รถมอเตอร์ไซค์ไปก่อน แล้วก็ได้ปั่นแบบสบายๆนะคะ ก็ขามาแอดก็ปั่นแบบทำเวลามาเลยนะคะ เพราะกลัวจะค่ำ <laughs> กลัวจะค่ำนะคะ กลัวตะวัน ฟ้าจะมืดเร็วมากเลยนะคะ ดูฟ้าด้านนี้สวยงามมากๆ น้องหมาก็เริ่มจะชินกับแอดเมย์แล้วนะคะ น้องหมา เริ่มจะชินแล้ว ดูนะคะ ฟ้าสองด้านนะคะ ฟ้าสองด้านนี้สีไม่เหมือนกันเลยนะคะ ดูด้านตรงนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า โอ้ งามนะคะ ดูนะคะ บรรยากาศท้องนา ข้าวรวงใหญ่แล้วนะคะเพื่อนๆ ไม่กี่วันเองนะคะไวมากเลยดูนะคะเนี่ย รวงแบบไอ้นี่แล้วนะคะ ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ แป๊บเดียวเองเนาะโตไวมากๆเลยนะคะ ก็ ทุ่งนาป่าข้าวดูดิ ไวค่ะไว แป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนอีกไม่กี่นี่เผลอแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เก็บเกี่ยวได้อีกรอบหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ ไปต่อนะคะ เกือบถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ เกือบถึงทุ่ง <laughs> เกือบถึงจุดหมายแล้วนะคะ ใช้เวลาไม่มากนะคะ เพราะว่าปั่นกลับอย่างเดียวนะคะ นี่ดูฟ้านะคะ ฟ้าแถบนี้สวยมาก แถบซ้ายมือเนาะดูแถบฝ่ามือนะคะ คนละไอ้นี่กันเลยนะคะ ฟ้า <laughs> คนละฟ้ากันละ ดูแถบนี้นะคะ แถบนี้ก็ นี่ แถบนี้ฟ้าแบบสาดแสงนะคะ เมฆดูเมฆนะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆจ๋า เมย์ก็ใกล้ถึงทางทวิภพเข้าบ้านแล้ว <laughs> จะทวิภพเข้าบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะหันไปส่อง ท้องฟ้าด้านนู้นนะคะ ว้าวดูสิ มันแตกต่างกันนะคะเพื่อนๆ อีกด้านหนึ่งนี่โอ้เป็นสีแสงสีส้มเลยนะคะ สีส้มสีทองเลย แต่อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบสีเทา ก็ ใกล้ถึงประตูทวิภพ <laughs> กลับเข้า สู่ อีกภพหนึ่งแล้วนะคะ ก็โอเคนะคะแอดเมย์ก็ต้องขอฝากคลิปนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ช่วยติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจ ให้แอดเมย์ด้วยนะคะ ก็ ไม่อยากทำคลิปยาวๆนะคะ เกรงใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ก็ ขอทำคลิปแบบ รีแลกซ์ออกมานะคะ จริงๆเป็นคลิปยาวแต่ว่าเอสเมย์ จะไม่ลงนะคะ เอาแค่ขากลับพอแล้วนะคะ ก็ พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชมบรรยากาศขากลับมาบ้านด้วยกันแค่นั้นนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ มาถึงสิ้นสุดของถนนเข้าบ้านเอ็ดเมย์แล้วนะคะ ก็ ขอฝากคลิปนะคะ รีแลกซ์นะคะพารับลมชมวิวให้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ไว้แนวต้นตาลแล้วก็บ้านทรงไทยหลังนี้นะคะ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ้า มาชมบรรยากาศสดชื่นยามเย็นด้วยกันนะคะบ๊ายบายจ้า